วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ย้อนรอยคดีสุดช็อก ลูกทรพีฆ่าหันศพแม่ หลังถูกจับได้ แอบข่มขืนลูกสาวตัวเอง ชาวบ้านอึ้งเป็นคนดีมาตลอด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดเหตุการณ์สยองขวัญขึ้น ที่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย เมื่อลูกชายวัย สามสิบห้า ปี ฆ่าแม่ตัวเองเสียชีวิต จากนั้นได้ทำการหั่นศพแยกชิ้นส่วน แช่ในถังน้ำแข็ง ถือเป็นอีกหนึ่งคดี ที่สุดแสนจะอำมหิตเลือดเย็น และผิดหลักศีลธรรมจรรยาอย่างมาก เพราะเป็นเรื่องราวของลูกฆ่าแม่แท้ๆของตัวเอง และความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกสาว ซึ่งสับสนปนไปด้วยข่าวลือสารพัด โดยที่เกี่ยวข้องกับคนในสายเลือดเดียวกัน จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เมื่อผู้เป็นแม่วัย ห้าสิบสาม ปี ได้เดินทางไปหานายภาคินที่บ้าน ซึ่งทั้งคู่แยกกันอยู่คนละบ้าน โดยผู้เป็นแม่พูดกับลูกชายว่า ให้นำเงินที่ยืมไปประมาณ หกหมื่น บาทมาคืนสักที เพราะแม่จะได้เอาไปใช้หนี้ธนาคาร ซึ่งนายภาคินตอบกลับมาว่า เพิ่งขายรถไปยังไม่ได้เงินเลย ต้องรออีก สองถึงสาม วันถึงจะใช้คืนได้ ด้วยความโมโหที่ลูกชายไม่ยอมคืนเงิน ผู้เป็นแม่จึงพูดสวนไปในทันทีว่า ถ้ามึงไม่ใช้เงินกู กูจะไปบอกตำรวจเรื่องมึงนอนกับลูก หลังจากนั้น ทั้งคู่ก็เริ่มมีปากเสียงกันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้เป็นแม่ก็บ่นสารพัดและด่านายภาคินอยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งผู้เป็นแม่พูดขึ้นมาว่า ถ้ามึงไม่เอาเงินมาให้กู กูจะไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ เช้าเมื่อไหร่กูจะไปเลย นายภาคิน พยายามขอร้องผู้เป็นแม่ว่า ไม่ต้องไปแจ้งความหรอก ผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มันจะเสียหาย มันจะเสียภาพพจน์ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้เป็นแม่ยังไม่ยอมหยุดบ่นด่าลูกชาย จนคำพูดคำจาและอารมณ์ของทั้งคู่เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น จังหวะที่ผู้เป็นแม่ยืนหันหลังให้ลูกชาย นายภาคินได้เดินไปหยิบมีด แล้วจ้วงแทงที่ด้านหลังของผู้เป็นแม่จนล้มลง แม้เธอยังมีแรงส่งเสียงร้อง ให้ชาวบ้านในละแวกนั้นช่วยเหลือ แต่ชาวบ้านที่ได้ยินก็เข้าไปไม่ได้ เพราะบ้านหลังดังกล่าวมีรั้วรอบขอบชิด และอีกอย่างทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเป็นประจำ นายภาคินเห็นแม่ส่งเสียงดัง จึงจ้วงแทงแม่ไปอีกสองครั้งจนกระทั่งแน่นิ่ง จากนั้นนายภาคิน ได้ลากศพแม่ไปที่หลังบ้าน แล้วนำทรายมาโรยบนเลือดที่เลอะพื้นจนทั่วทั้งบ้าน และรอรุ่งสางเพื่อเก็บทรายที่เปื้อนเลือดใส่กระสอบ ในเช้าวันนั้น นายภาคินได้ขับรถไปส่งลูกสาวคนเล็กวัยห้าขวบที่โรงเรียน ส่วนลูกสาวคนโตวัยสิบห้าปีให้แจ้งครูว่าลาป่วย ซึ่งก่อนเข้าบ้านเขาได้แวะซื้อน้ำแข็งที่ร้านโกตี และซื้อมีดปลายแหลมอีกหนึ่งเล่ม ช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ผู้ใหญ่บ้านโทรหานายภาคินเพื่อเรียกใช้ให้ไปช่วยงาน แต่นายภาคินบอกว่าติดธุระ จะพาลูกไปหาหมอ เมื่อนายภาคินกลับมาถึงบ้าน เขาได้แบกศพแม่ขึ้นรถ และขับรถไปยังป่ารกร้าง ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพักประมาณ สิบสอง กิโลเมตร เมื่อมองหาที่ทางลับตาคนได้เป็นที่เรียบร้อย นายภาคินก็เริ่มใช้จอบขุดลงไปบนหน้าดิน แต่ปรากฏว่าดินมันแข็ง ทำให้ขุดลงไปลึกไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจใช้จอบตัดหัวแม่ แล้วฝังเฉพาะส่วนหัวลงไปในหลุมที่เขาพยายามขุดอยู่นานสองนาน แต่ก็ขุดได้ลึกเพียงห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็เดินทางกลับบ้าน และจัดการชำแหละศพแม่ใส่ถังน้ำแข็งและกล่องพลาสติกตลอดทั้งวัน ซึ่งเขาวางแผนไว้ว่าจะหั่นศพให้มีขนาดเล็ก เพื่อที่จะง่ายต่อการนำไปฝังในครั้งต่อไป ในช่วงเย็นของวันเดียวกัน ผู้ใหญ่บ้านโทรหานายภาคินอีกครั้ง พร้อมสั่งงานให้นายภาคิน เมาถังไปใส่น้ำแข็งเพื่อเตรียมใส่เครื่องดื่มมาให้ชาวบ้าน ที่จะออกไปช่วยกันทำแนวกันไฟในวันรุ่งขึ้น ซึ่งนายภาคินก็รับคำและทำตามคำสั่งเป็นอย่างดี ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ใหญ่บ้านโทรหานายภาคินอีกครั้ง โดยแจ้งว่าวันนี้ชาวบ้านจะขึ้นเขาไปทำแนวกันไฟ พร้อมสั่งให้นายภาคินเตรียมซื้อน้ำซื้อน้ำแข็งใส่รถกระบะไว้ เพื่อเป็นเสบียงให้ชาวบ้านได้ดื่มกินเวลาเหน็ดเหนื่อย เมื่อนายภาคินได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่บ้านเขาก็ตบปากรับคำ ทำตามคำสั่งจนเสร็จเรียบร้อยเช่นเดิม และเดินทางไปยังเชิงเขา ซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านทำแนวกันไฟ ผู้ใหญ่บ้านสังเกตเห็นว่า ในขณะที่ชาวบ้านรายอื่นๆวุ่นวายกับการทำแนวกันไฟ แต่นายภาคินกลับเดินวนไปวนมาไม่ห่างจากตัวผู้ใหญ่บ้าน เหมือนมีอะไรอยู่ในใจ ผ่านไปสักพักนายภาคิน ได้เดินมายังจุดที่ผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่ พร้อมเอ่ยปากขอหยิบยืมรถจักรยานยนต์ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ให้ไป โดยไม่ได้สงสัยอะไร เมื่อนายภาคินรับกุญแจรถจักรยานยนต์ไปได้ไม่นาน ก็มีสายโทรศัพท์โทรมาหาผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งปลายสายคือหลานสาวของผู้ใหญ่ เธอพูดด้วยน้ำเสียงตกใจว่า ให้ผู้ใหญ่บ้านบอกให้ตำรวจมาจับนายภาคิน เพราะมันฆ่าแม่ตัวเองไปเมื่อตอนตีสี่ และศพยังอยู่ในบ้าน ซึ่งหลานสาวของผู้ใหญ่ทราบข่าวจากชาวบ้านว่า น้องสาวของผู้ตายหรือน้าของนายภาคินให้ตำรวจไปค้นบ้านที่เกิดเหตุเพราะพี่สาวหายไป จนสุดท้ายไปพบศพของพี่สาว ทำให้ผู้ใหญ่บ้านตกใจอย่างมาก และพยายามโทรหานายภาคินทันที แต่นายภาคินปิดโทรศัพท์มือถือ ส่วนนายภาคินที่เพิ่งขี่รถออกไป แต่เกิดเรื่องไม่คาดฝันกับเขา เพราะเจ้าตัวหาทางออกจากป่าไม่เจอ ทั้งที่คุ้นเคยกับพื้นที่เป็นอย่างดี จึงตัดสินใจขับรถกลับมาหาผู้ใหญ่บ้าน และสารภาพความจริงทั้งหมด จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ ลักษณะเป็นบ้านคอนกรีตทรงหลังคาสูงชั้นเดียว ภายในบ้านที่ห้องเก็บของติดกับห้องครัวที่อยู่ด้านหลัง พบถังพลาสติกสีฟ้า ซึ่งใช้เก็บน้ำแข็งและของแช่เย็น ด้านในพบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ พบเป็นอวัยวะส่วนขา หน้าแข้ง และแขน ไม่ต่ำกว่าหกชิ้น วางซ้อนกัน โดยมีน้ำแข็งใส่ไว้เพื่อป้องกันเน่าเสีย แต่ยังไม่พบชิ้นส่วนศีรษะ จากการตรวจสอบทราบว่า ผู้ตายคือนางอรุณี อายุ ห้าสิบสาม ปี ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายภาคิน อายุ สามสิบห้า ปี เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และเป็นลูกชายของนางอรุณี โดยเขายอมรับว่าเป็นคนฆ่าหันศพแม่ตัวเอง ซึ่งนายภาคินสารภาพว่า ได้นำศีรษะแม่ไปฝังไว้ที่ชายป่าข้างถนน สายอำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอพร้าว เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเพื่อให้พาไปขุดเอาส่วนศีรษะดังกล่าว จนพบในที่สุด จากการสอบสวนทราบว่า นายภาคินเลิกลากับภรรยา มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ชื่อนางสาวเอ นามสมมุติ อายุ สิบห้า ปี กระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ นางอรุณีจับได้ว่า นายภาคินได้ข่มขืนนางสาวเอ ลูกสาวของตัวเอง จึงเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง นางอรุณีขู่ว่าจะนำเรื่องไปแจ้งตำรวจ ทำให้นายภาคินโมโห ใช้มีดปลายแหลมแทงนางอรุณีจนเสียชีวิต เหตุเกิดเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จากนั้นเกรงกลัวความผิด จึงนำศพไปชำแหละใส่ถังน้ำแข็ง ส่วนศีรษะนำออกไปฝังนอกบ้าน หลังก่อเหตุ นายภาคินยังคงใช้ชีวิตตามปกติ ยังไปช่วยทำแนวกันไฟกับชาวบ้าน แต่ต่อมาได้สำนึกผิด จึงยอมรับสารภาพกับผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านรายหนึ่งเล่าว่า คืนเกิดเหตุได้ยินเสียงร้องโหยหวน ดังออกมาจากบ้านหลังดังกล่าว แต่ไม่มีผู้ใดสงสัย เพราะก่อนหน้านี้นายภาคินและแม่มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีผู้ใดพบเห็นนางอรุณีอีกเลย เมื่อสอบถามนายภาคินก็ไม่ยอมตอบ กระทั่งไปยอมรับกับผู้ใหญ่บ้านดังกล่าว ก่อนตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงราย ได้ควบคุมตัวนายภาคินไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพิ่มเติมที่จุดเกิดเหตุ โดยนายภาคินได้ขอขมาแม่ผู้เสียชีวิต ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้อนุญาต ก่อนพาตัวผู้ต้องหาไปทำการฝากขัง ซึ่งพบว่านายภาคินมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด โดยตำรวจได้ดำเนินคดีกับนายภาคินเบื้องต้นสามข้อหา คือฆ่าบุพการี โดยกระทำทารุณโหดร้าย ซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพ และพกพาอาวุธไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร ซึ่งนายภาคินให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จากคดีสะเทือนขวัญดังกล่าว ชาวบ้านต่างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างมาก หลายคนไม่คิดว่าผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนดีมาก และช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด จนชาวบ้านเลือกให้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับใครเลย ไม่ดื่มสุรา ไม่เล่นการพนัน ไม่เที่ยวเตร่ใดๆ โดยประกอบอาชีพส่งน้ำดื่มเลี้ยงครอบครัว และเพาะเห็ดขายเป็นรายได้เสริม แต่กลับมาก่อคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญเช่นนี้ แม้คดีนี้จะยังไม่มีการตัดสินจากศาล แต่เชื่อเหลือเกินว่าผู้กระทำผิดจะต้องชดใช้กรรมในคุกไปอีกหลายปี พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ